สวัสดีครับ ผมชื่อนายจิตติพัฒน์ทรงเมโชติ รหัส หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สองศูนย์สี่ ใบงานที่ สี่ วงจรกลับทางหมุนมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ สาม เฟสแบบทันทีทันใด กำหนด Input S สวิตช์ เอส สอง คือ เอ็กซ์ สาม สวิตช์ เอส สาม คือ เอ็กซ์ สี่ สวิตช์ เอส หนึ่ง คือ เอ็กซ์ สอง เอฟ สาม คือ เอ็กซ์ หนึ่ง กำหนด Output เค หนึ่ง คือ วาย หนึ่ง เค สอง คือ วาย สาม เอช หนึ่ง คือ วาย สอง เอช สอง คือ วาย สี่ หลักการทำงาน กด เอ็กซ์ สาม วาย สาม วาย สี่ ทำงาน วาย หนึ่ง วาย สอง ไม่ทำงาน กด เอ็กซ์ สี่ วาย หนึ่ง วาย สอง ทำงาน วาย สาม วาย สี่ ไม่ทำงาน กด เอ็กซ์ สอง รีเซ็ตทั้งหมด การนำเสนอของผมจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ